มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว บัดมือนี่ไอ้เรื่องยังละมือได้บาทนี่
ข้านมือเขาก็ไปลอยมือ
มีจะมาทะละทะลงหันละคืดอยู่
โอ้ยลอยลอยมือ
ลอยลอยมือบ่มันแห้งเสียกับไข่อยู่เลย
ท่าน
มันพอดีอันนั้น
ไม่ได้กินที่ได้เพลงเข้าบ่
เออกันไหนกินได้เห็นกัน
ถ้าเอาอยู่บนูนะ
เอา
มันต้อง
กันดังไฟมันจะเห็นกัน
บ่
เอาเพนเหลือ
เออกระจังก็เอาน้องงูไปล้างกัน
ถ้ากันก็จะเข่าเอาบ่เข่ากินจะเป็นบ่
ถอนหุ่นเอามันจะหา
ประเด็นนี้เป็น
เอาไม่ได้เมื่อคืนนี้ไม่ได้สร้างอันนั้นบ่เมื่อคืนไม่ได้สร้าง
คุณนี่ไม่ได้ไปตลาด
โอ้
แล้วต้มน้ำไว้เด้อ
เออกันนี้ไปต้มน้ำไว้
มันจะหอน เอาไปแล้วเข้าไปกวนมันจะเป็นที่ ก็ตาย
อันนั้นไม่ได้เอาไปให้เขากินบ่ มาแก้วมังกร
อันถ้าถ้าถ้าเอ็นหมูเท่ากันเด้อ ไปถ้ายังไปตะกน กันยังอาบไปคู่อ่ะ
เป็นไงจริง
ฮันเด
แต่ละมือพร้อมควายอยู่บ่มือเอานั่นน่ะ ปลามือพร้อมควายนี่
เอาไป
เอาเพนเลอไปเฮอมามากันเราไปเฮอก่อน
เอา จะได้เจ้าไม่รับเอา
เออเอามา
เอาเอาพุ่นก่อน ถ้าเมื่อเอาน้ำมานั้น
ขากองเพอนี่
ขาก้นมันโอบ
เอา พับไว้เนี่ยตะแกรงหลับ
เอาเอาอันนี้กับโต๊ะอันนี้บอกไปเฮอเขา
เออโต๊ะนี้เอาเป็นเออเอาโต๊ะนี้เอาไปนี้
เขาดำอยู่ว่าตอนนี้นะ
เออไม่ล้างไปนี่
เออเออกันละไปพุ่น
แบบมึงเอาอัน น้ำกระปุ้น
เฮอกันอันนั้นบ่กันดังไฟท่าอยู่บ่ ดังไฟอยู่สิเลยแต่เอ็ดกินอยู่สิเลย
เก่งคุณ
เพลงเพลงใต้
ไฟก็ไฟด่างกันอยู่
ดังไว้แล้ว
บ่
เจ้าก็ไปถ่ายเอาคลิปมา
เออเออเดี๋ยวจะได้คลิปพระเอกก่อน
เอา
แฟน ต้มน้ำร้อนมานี่เด้อ
และ เอาเอาหนูเสร็จแล้วได้ เอาไปเวทคุณเด้อ
เออเออ
เออกันยังเราพ่อเอาดอก
โอ้มันจะไปธุระ
เออ
ไป เอานั้นไปแล้วนั่งละ เพลงนี่ละคนละมาน่ะ เขาต้องไปเอากระต้าหวาย เขาสั่งเขาไปแล้ววันนี้กระท่อไม่ไปเอาเขาก็ขายผู้อื่นเลย
เออ
มันมีเงินบ้าน มันมีเงินบ้านถ้าขายเท่านะ
ไปเอาไปเอาไปเอาของ
เออ
เอากระต้าหวาย
ต้าหวาย
เอามาส่งให้ เอฟ ซี
เออก็มาขายนี่แหละ
อีเมนต์ว่า เอฟ ซี สั่ง
นะ
น้าตายน้าแต่ขายเพนเลยวะ
ไม่ได้ไรขาย หวาย
กระต้าหวาย
ทั้งหวายและกระต้ากระต้าหวาย
อันกับเพนเลยวะเขาเออขันโต๊ะบ่อันนั้นนะบ่
โอ้ โห
กระโตกบ่
ตอนนี้จะเอาวัวไปล่ามก่อน
เอางัวไปล่ามก่อนบ่ปาไปดูนะแต่เอางัวไปล่าม
โอ้ยขากล่องไปได้นอนเนาะ ขากล่อง
เดี๋ยวค่อยเอาไปข้าวปุ้นเนี่ยขากล้องป้าแตน
ขากล่องเลย เพื่อนนั้นบ่ค่อยหัวซ่าหรอก
มันลืม
ไม่ลืม นั่นอย่ามือ
เห็นบ่
เวลามาปล่อยยางพวกคุณ
ฮะ เพลวเต
มาเขากำลังยางพวกคุณเราไปล้ามชวนหัวให้กันนะ
อันไปไปลามยุทธพุ่นบ่
แต่เกี่ยวยาโง่ไม่ทันเนาะ
ฮะ
เกี่ยวยาโง่ไม่ทันเนาะทำไม
<laughs> ตอนนี้น้าแตก็จะเอางัว ออกไปกินหญ้านะคะ คืออ่ากิจประจำวันน้าแตนี่ก็คือตื่นเช้ามาก็ ไปรับคนงานมาให้น้าต่ายแล้วก็ มาเอางัวออกไปล่ามนะคะแล้วก็ตอนบ่ายก็สีข้าว ตัดหญ้าให้งัว แล้วก็คืออ่าเลี้ยงหนูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต้องทำทุกอย่างนะคะเศรษฐกิจพอเพียง ความรู้เรา ไม่สิ้นสุด งูพัน พันเพลอพันเพลอว่าใหญ่ๆแดงสองตัวนี่นะ
เนี่ยมันมันแดงแดง
บามันแดงเนาะ งามเนาะ บามันแดงนะงาม
ไปไป ลงไปพอได้ท่านนะ
เอาไปสิเลยวะ
โอ้โหให้หาตาไอ้ไฟแต่นละ
โอ้มันได้มองเลี้ยงเนาะแต่พูนน่ะเนาะ
เออมันเป็น เป็นเลื่อนนะ
โอ้โหหายประแตน มัน น้าแต่ก็จะเอางัวไปเลี้ยงที่ หัวหัวไร่หัวนาของป้าแตน เป็นของพี่สาวเขานะคะป้าแตนเป็นพี่คนโตนะคะ อันนี้ก็คือสวนยางของป้าแตนนะคะของ ของลุงพลป้าแตน เป็นสวนยางเป็นที่ของป้าแตน นะแต่ก็จะเอางัวไปล่ามที่ หัวนาหัวหัวของ ไร่ของป้าแตน ไปแล้วนะคะน้าแต่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าน้าแตจะเอาไป ตรงนั้นแล้วจะทำยังไงนะคะเลี้ยงงัวตรงนั้น เดี๋ยวเราเราตามไปดูน้าแตนะคะ ย่าจะ ตอนนี้ก็จะไป ดำนาน้าต่ายก่อนนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ